สวัสดีครับเนี่ยครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวกันครับกับกันดั้มจากภาคไอรอนบลัดครับโดยที่เราที่จะดูวันนี้ครับก็คือเจ้านี้เลยครับกันดั้มเฟรมเครื่องที่หกสิบหกนะครับกันดั้มคิมาริสของกาเลโอนั่นเองครับผมอ่าซึ่งเจ้าตัวนี้ครับเป็นตัวที่ผมเนี่ยชอบมากๆชอบที่สุดในซีรีส์แล้วนะครับแล้วก็ที่มารีวิวเนื่องจากว่ามันตกลงมาจากตู้นะครับแล้วหล่นใส่มือผมพอดีก็เลยจับมารีวิวเลยเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเรามาเริ่มรีวิวกันดีกว่าครับกับกันดั้มคิมาริสครับผม อ่าก่อนอื่นเรามาเล่าประวัติของกันดั้มคิมาริสคร่าวๆก่อนนะครับกันดั้มคิมาริสครับเป็นหนึ่งในกันดั้มตัวท้ายๆแล้วนะที่ออกมาสงครามเพราะว่าเบอร์หกสิบหกนะครับโดยที่เป็นหุ่นครับสำหรับต่อสู้ในทุกพื้นผิวนะไม่ว่าจะเป็นบนดินนะครับบนอวกาศได้หมดนะแต่บินไม่ได้แล้วก็ดำน้ำดำน้ำได้นะครับตามสเปคเครื่องโดยที่ตัวนี้ครับ base มาจากปีศาจเบอร์หกสิบหกของโซโลมอนก็คือคิมาริสกิมาริสนะครับโดยที่คิมาริสครับจะเป็นแม่ทัพนะแล้วก็จะขี่จะรบบนหลังม้าถือของนะครับพูดง่ายๆคือเจ้าของเนี่ยครับก็คือ base มาจากตรงนั้นเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็ทำให้กิมาริสคิมาริสกันดั้มเนี่ยเป็นการที่เน้นความเร็วสูงเป็นหลักนะครับโดยที่ในเรื่องครับก็จะเป็นกันดั้มคู่ปรับตัวแรกเลยเนี่ยที่โผล่ออกมาสู้กับมิคานะครับขับโดยกาเลโอโบดิวอินนะครับแล้วผมอ่านลิ้นไม่พันกันนะชื่ออ่านยากเหลือเกินแต่เป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดนะครับแต่จำนามสกุลไม่เคยได้เลยนะครับอ่า โดยที่เราไปดู detail ของคิมาริสกันครับซึ่งบอกว่าโอ้ detail รอบๆตัวครับถือว่า สวยครับสวยเป็นโมที่ถามว่าเก่าไหมจะนับว่าเก่าแล้วก็ได้จะนับว่าใหม่ก็ได้นะครับคือไม่ได้เก่ามากแหละแต่รายละเอียดครับต่างๆเนี่ยก็คือค่อนข้างสวยเลยเนอะแล้วก็ข้างในก็เป็นโครงของกันดั้มเฟรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสามารถถอดประกอบชิ้นส่วนได้ตามใจชอบเลยนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากแต่ผมบอกอย่างหนึ่งก่อนว่าจริงๆแล้วตัวนี้ผมเพิ่งซ่อมเสร็จนะเพิ่งซ่อมเสร็จเมื่อกี้นี้เลยเพราะว่าตอนที่จะเอามาตอนที่มันหล่นลงมาจากตู้แล้วรับไปทันนะครับคือเพิ่งสังเกตเห็นว่าตอนที่ผมต่อคิมาริสครั้งแรกเนี่ยไม่ได้เหลาชิ้นส่วนก็คือมันจะมีแบบเดือยนู่นนี่ขึ้นมาสักนิดนึงนะครับอาจจะมีรอยเหลืออยู่เล็กน้อยซึ่งกับผมก็ได้ทำการเจียระไนมันเรียบร้อยจนสวยแล้วค่อยเอามารีวิวนะครับ อ่าก็คือโอเคครับคุ้มค่าเลยทีเดียวนะเพราะว่าก็น้องก็สวยขึ้นเยอะเลยอืม โอเคครับผม detail ต่างๆในตัวครับที่ถอดมาได้สุดยอดมากนะครับจุดเด่นของคิมาริสกันดั้มครับคือ booster ต่างๆที่ติดอยู่เต็มตัวครับ thruster นี่เยอะมากนะครับใต้เท้าก็มีนะถ้าเกิดกางแบบนี้นะหลายๆคนจะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นครับคิมาริสกันดั้มเลยเป็นกันดั้มที่เน้นเรื่อง speed เป็นหลักนะครับสามารถพุ่งทะลวงอีกฝ่ายได้รุนแรงมากๆด้วยอาวุธประจำตัวครับก็คือเจ้านี้เลย หอกนะครับกุงนิวซึ่งเป็นหอกในตำนานนอร์ทที่ถือโดยโอดินนะครับเป็นหอกที่ไม่ยอมพลาดเป้าแล้วก็โจมตีอีกฝ่ายได้อย่างรุนแรงมากๆนะครับอ่าก็เป็น base อาวุธของเจ้าคิมาริสตัวนี้ครับโดยที่ต่อว่าอันนี้เนี่ยดีอย่างหนึ่งคือหอกคิมาริสครับไม่ได้เชื่อมอยู่กับมือตรงนี้นะแต่จะเชื่อมอยู่กับหลังมือทำให้ไม่หลุดนะครับเรียกได้ว่าดีดีมากๆเลยอืม โอเคครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับของคิมาริสกันดีกว่าครับซึ่งเป็นจุดขยับที่ผมค่อนข้างโอเคกับมันมากๆเลยนะอย่างแรกครับส่วนหัวเนี่ยโอเคหมุนได้ สบายบือ ขยับขึ้นลงได้นะครับ โอ้โห อันนี้ขยับขึ้นลงได้เยอะมาก อันนี้โอเคเลย แล้วก็แขนครับหมุนชึบ spin ได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ ขยับขึ้นขยับลงได้ ซึ่งจริงๆตอนแรกมันติดนะ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีเดือยยื่นมานิดนึง อันนี้ผมทำการโมเรียบร้อยนะครับทำให้สามารถขยับได้เต็มที่ อ่า ข้อศอกครับได้ประมาณเกือบเกือบร้อยองศาเนอะหมุนแขนได้นะครับ แต่ว่าติดนิดนึงนะ โอเค แล้วก็ต้องบอกว่าระวังไหลหลุดด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้อเสียของไอรอนบลัดครับ ก็คือโมไอรอนบลัดเนี่ยไหลหลุดค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะงั้นจะตั้งท่าจะเล่นอะไรก็ต้องระวังด้วย เพราะหลุดง่ายไม่พอใส่ยากอีกต่างหากนะครับ เดี๋ยวใส่กลับไปแป๊บหนึ่ง โอเค อ่า นะครับ แบบนี้ เรียบร้อย อ่า แล้วก็แน่นอนครับ มือข้อมือหมุนได้นะครับ เอว หมุนได้สามร้อยสิบองศาครับ แบบนี้เลยนะ แล้วก็ขยับตัวขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ แต่ว่าจะค่อนข้างหลวมนิดนึงนะครับ แล้วก็ตอนระวังขยับขึ้นลงเนี่ยระวังหลุดด้วย แต่ว่าข้อเสียคือกรุงเนี่ยครับมันหนักมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลายกแขนขึ้นอันนี้ปุ๊บแขนมันจะห้อยลงมานะครับ ต้องจับดีๆหน่อยให้แขนข้างเนี้ไม่ห้อยลง แล้วขาครับเตะไปข้างในขนาดนี้ เตะไปข้างหลังครับจะติดตรงนี้นะ แล้วก็สามารถขยับเข่าได้ประมาณเกือบเกือบเก้าสิบกว่าองศานะ หมุนขาได้นะครับ พับเท้าลงได้ เนื่องจากใช้เป็นโหมดของ Kimaris Booster Mode นะครับ อ่า โซโล่เล่นหุ่นเพิ่มเติมครับ ก็อย่างแรกเลยครับ ปีกตรงนี้สามารถขยับขึ้น ได้นะครับ เพราะตรงนี้ครับเป็น thruster ที่ว่าใช้เวลาเบรก คือเวลาคิมาริสพุ่งเต็มที่ครับ จะต้องมีตัวนี้ครับไปพุ่งเพื่อเบรก หรือสามารถใช้พุ่งเพื่อเปลี่ยนทิศทางได้ ไม่ให้คิมาริสครับโจมตีเป็นแนวเส้นตรงตรงจนเกินไปนะครับ เนื่องจากทำให้อีกฝ่ายเนี่ยสามารถกะทางได้ง่าย แล้วก็ข้างหลังครับจะมี switch blade อยู่อันหนึ่ง ซึ่งแน่นอนถอดออกมาได้ กางได้นะครับ แล้วก็ถือได้เช่นกัน แต่เดี๋ยวค่อยถือนะ แล้วก็ลูกเล่นอีกที่อย่างหนึ่งตรงไหล่ครับ ก็คือ สามารถแงะตรงนี้ขึ้นมาได้ครับ ซึ่งมันจะมีอาวุธซ่อนอยู่นะ ตรงนี้เป็น อ่าผมเป็นกรงจักร ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันดันออกมายังไง แต่ผมมาดันไม่ออกนะครับ ซึ่งตามรู้เรื่องจริงๆเนี่ยมันดันออกมาได้นะครับ แต่ถอดยากใส่ยากระดับหนึ่งเลย เดี๋ยวใส่ก่อนนะ กึ๊บ อึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับ ใส่กลับเข้าไปละ เดี๋ยว ขออนุญาตใส่อะไรกลับแป๊บหนึ่งนะครับ เนื่องจากโมมันเก่าแล้วแหละ ชิ้นส่วนค่อนข้างหลวมนะครับ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ จุดเด่นที่ผมชอบสุดของคิมาริสคือรองเท้าครับ สามารถกางมาแบบนี้ได้นะ และข้างในจะเห็นว่ามี booster อยู่นะครับ ซึ่งอันนี้ครับจะเป็น kimaris Booster Mode ซึ่งทำให้คิมาริสครับสามารถพุ่งได้ด้วยความเร็วสูง เร็วมากๆ ขณะที่ว่ามีคาของเราอะครับ ยังไม่สามารถตามความเร็วคิมาริสทันได้เลย แล้วก็เมื่ออยู่ในโหมดนี้ครับคิมาริสเนี่ยนอกจากพุ่งเร็วแล้วครับ ยังทำให้หอกกุงเนี้ยนะครับ เพิ่มพลังโจมตีเข้าไปอีกนะครับ ด้วยความเร็วที่เสริมที่สูงขึ้น จนทำให้กลายเป็นหอกที่ไม่มีอะไรป้องกันได้นะครับ ตามสเปคคุณเนี่ยบอกให้แบบนั้นเลย อ่า ประมาณนี้นะครับคร่าวๆของคิมาริส แล้วก็แน่นอนครับหุ่นคิมาริสเนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์เนอะ เนื่องจากว่าจะมี part ซื้อแยกครับก็คือ เจ้านี้ครับ เราเรียกว่า kimaris Booster ครับ ซึ่งเป็น booster ที่สามารถติดตั้งกับคิมาริสได้ โดยวิธีการติดตั้งก็คือ เราจะถอดชิ้นส่วนข้างหลังออกตรงนี้นะครับ แล้วก็นำ kimaris Booster ครับ ใส่เข้าไป ชึบ แบบนี้เท่านี้ครับกันดั้มคิมาริสครับก็จะถือว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ คือเป็นคิมาริสที่สามารถติดตั้ง booster เพิ่มความเร็วสูงได้ แต่ข้อเสียคือเจ้า booster คิมาริส booster เนี่ยครับสามารถใช้ได้แค่ในอวกาศเท่านั้น ไม่สามารถใช้งานบนโลกได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาถือดาบกันก่อนแป๊บหนึ่ง ซึ่งดาบนี้ครับสามารถใส่แบบนี้ได้เลยชิ่ง โอเคครับ โดยคิมาริส booster ครับถือว่าเป็น booster ที่มีลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะ อย่างแรกเลยตรงนี้สามารถขยับได้ คือสามารถขยับ thruster ครับให้เปลี่ยนทิศทางซ้ายขวาได้ตามใจชอบนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนหลุดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตรงจุดข้างล่างตรงนี้ครับ สามารถขยับขึ้นลงเพื่อหันเปลี่ยนทิศทางได้ตามใจชอบนะครับ ก็คือตามในเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่าบางทีกาลิกาลิก็พุ่งแบบนี้นะ อ่า แล้วก็พุ่งไปข้างหน้าเพื่อเอาของเนี่ยแทง มีค่านะครับ ซึ่งไม่ได้ใช้เยอะหรอกในเรื่องนะครับ เพราะว่าจริงๆคิมาริสกันดั้มเนี่ยก็จะมีร่างอื่นอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นกันดั้มวีด้ากันดั้มคิมาริสซูเปอร์หรือคิมาริสวีด้านะครับ อ่า แต่ชิ้นส่วนหลุดง่ายๆนะครับ โอเค เดี๋ยว ชึบขอกลับแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อืม อืม ฮึบฮึบโอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอตั้งท่าแป๊บหนึ่งนะครับ กันดั้มคิมาริสนะครับ ซึ่งโอเคแหละ ถือว่าเป็นโมเก่านะครับ ที่สวยรายละเอียดเนี่ยเรียบง่ายนะ แต่ถือว่า detail ดีมากๆ แล้วก็อาวุธต่างๆครับ ให้มาครบเลยจะเป็นหอกกุงเนียนะครับ ดาบ แล้วก็ส่วนของ booster เก่านะซึ่งจริงๆเราต้องซื้อ booster ใหญ่เพิ่มนิดนึงแหละ แต่ว่าก็โอเคแหละครับ ไม่ได้หายากมากนะ ตอนที่ออกมาตอนนั้น แล้วก็ราคาเนี่ยตอนนั้นก็คือไม่สูงมากด้วย ส่วนข้อเสียคือจะเป็นส่วนแขนนี่แหละครับที่หลุดค่อนข้างง่ายนะครับ ซึ่งจริงๆมันเป็นทางภาค ibo กับตัวแขนที่ไม่สามารถรับน้ำหนักของกุงเนี้ยได้นะครับ ส่วนที่นี้เนี่ยถือว่าไม่มีปัญหาอะไรเลย ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ แล้วก็จริงๆ คือจะมีดาบใหม่ให้อีกเล่มนึงนะตอนซื้อบูสนี้มานะครับ อ่า เป็นดาบของเกรซนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ จริงๆ เราให้คิมริสถือได้ด้วยเลยนะ อ่า โอเคครับผมนั่นเนี่ยครับก็คือกันดั้มคิมาริสนะครับกันดั้มเฟรมเบอร์ หกสิบหก ของกาลิเลโอคู่ปรับคนสำคัญในเรื่องของไอรอนบลัดนะครับ แล้วก็จริงๆ คือเป็นพระเอกที่แท้จริงด้วย ซึ่งถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญ อย่าลืมกด subscribe channel นะครับ ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาไปก่อนเท่านี้พร้อมกับแขนคิมาริสที่หลุดออกมานะครับ แล้วก็เอาไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย